สวัสดีครับ ได้ข่าวว่า เอฟ ซี อยากได้รถเก๋งผ่อนไม่เกิน แปดพัน นะฮะ และต้องการเป็นปีใหม่ๆเท่านั้นต้องได้คันไหนบ้างและมีแบบไหนบ้างมาดูกันในคลิปนี้ ครั้งเดียวจบเลยครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าออกรถก่อน สามสิบ มิถุนายนนี้ รับเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน น้ำมันเต็มถังขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ติดต่อด่วน สาม คันสุดท้าย เริ่มกันด้วยคันแรก Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLS LTD เป็นตัว Limited หายากสภาพสวยๆ เหมือนออกห้างป้ายแดงแบบนี้ ในปัจจุบันตอนนี้ในประเทศไทยนะตอนนี้หายากมากๆครับ แต่ของเรามีให้กับคุณผู้ชมได้เลือกกันใน หนึ่ง คัน ตัวนี้จัดเต็มเป็นตัวท็อปสุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light คิ้วกันชนล่างก็จะมีเป็นตัว Daytime ด้วยเช่นเดียวกัน ไฟหน้านะครับ คิ้วกันชนล่างก็จะมีตัว Daytime Running Light ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัดมงตัดหมอกและพวกนี้มีมาให้ครบทั้งหมด หน้าคม กลม สวย และมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ คราวนี้เนี่ยตัวจุดแตกต่างจากมิราจธรรมดา หนึ่ง นั่นจะเริ่มด้วยล้อแม็กอลลอยสีดำ Piano Black นี่คือจุดแรกทั้ง สี่ วงพร้อมยางใหม่ สี่ เส้น สอง นั่นคือไล่ตั้งแต่เสา A คู่หน้าขึ้นมา จะมีเป็นตัวลายสติกเกอร์กราฟฟิตี้เป็นจุดวงกลม และตัวหลังคาไล่ไปจนถึงสปอยเลอร์ด้านท้าย จะเป็นสีดำ Piano Black เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เนี่ยด้านท้ายมันก็จะเหมือนกับตัวมิราจที่เราเคยเห็นทั่วไป แต่จะมีเอกลักษณ์ในการตัดด้วยสี two-tone มากกว่าตัวมิราจปกติ ไฟท้ายครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี คราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันสักนิดหนึ่ง พื้นที่ในการเก็บและบรรจุสัมภาระสามารถใส่ได้หลายลิตร เบาะตอนที่สองสามารถพับเก็บได้ครับแบบ หกสิบต่อสี่สิบ และตัวยางอะไหล่สำรองมีมาให้ถูกต้องใช่หรือไม่ถูกต้องนะฮะสำหรับตัวนี้จะเป็นล้อกระทะแบบธรรมดานะครับ ไว้พอเวลาฉุกชงฉุกเฉินเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย จากในตัวรถและน้ำหนักมันไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะมาก การ service การดูแลการรักษาอะไรพวกนี้คือมันง่าย คราวนี้เนี่ยสำหรับตัวด้านใน มันจะมีความพิเศษหรือเป็นเอกลักษณ์มากกว่าตัวมิราจแบบธรรมดา เริ่มกันด้วยเบาะผ้าสีดำตัดด้วยสีแดงและก็เดินด้วยตะเข็บด้ายสีแดง พวงมาลัย multifunction นะฮะ จอ touchscreen เหมือนเดิมของ Mitsubishi Motor Thailand ตรงรุ่นติดมาจากศูนย์ และก็ Engine Start นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ออโต้ ซี วี ที ในรหัสเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบเรียงโคตรประหยัดน้ำมัน ตัวนี้สีขาว แอล ที ดี รถปี สองพันสิบเก้า สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ดูคลิปนี้จอง สามร้อย ต่อกันด้วยคันที่สองนะฮะ All New Mitsubishi Mirage ตัว New Model คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ หนึ่งจุดสอง GLS Gear Auto สองพันยี่สิบ สีส้มทองอาราม เหมือนกับทุ่งข้าวบาเร่ ให้ความมีเสน่ห์ให้ความโดดเด่นบ่งบอกไลฟ์สไตล์สำหรับในคน gen ใหม่ หรือวัยรุ่นในปัจจุบันตอนนี้ที่ต้องการตัวรถ Ecocar และผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาท แนะนำเจ้าคันนี้เลย สวยหล่อเข้มมีสไตล์ สีโดดเด่น และแถมล้อแม็กใหม่สี่วงยางใหม่สี่เส้น เป็นล้อใส่กับตัวรถ Ecocar ขอบ สิบห้า ของ Atomic ฝาครอบเบรกแต่งหล่อๆ เป็นตัวที่เราไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว ฟงฟิล์มคิ้วกันสาดติดให้ใหม่ทั้งหมด หลังคาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีการออกแบบให้กระจังหน้ามันยื่น ยาวกว่าตัว Mirage ก่อนตัว Minor Change โคมไฟท้ายมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวการดีไซน์ของตัวหลอด ไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี โลโก้มิลง Mirage และพวกนี้มีมาให้ครบทั้งหมดส่วนสำหรับตัวด้านท้ายน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คในจุดทุกจุดอยู่ในตำแหน่งเดิม กลมคมสวย ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวและเว้นระยะช่องไฟสวยงาม ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ นี่แหละครับคือรถที่เดิมจริงๆ และไม่ไม่เกิน สี่หมื่น โล ใหม่สุดๆ สวยสุดๆ ดีสุดๆ และประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับตัวด้านในก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัว Mirage โฉมเดิมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่มีการปนด้วยหนังกับผ้าที่เป็นคล้ายๆกับตัวลายสกอต พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction จอ touchscreen และเพิ่มมาอีก สอง จุดนั่นคือ auto start stop และก็ตัว cruise control ที่สามารถใช้งานได้จากปุ่มตรงพวงมาลัยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว All New โฉมปัจจุบันล่าสุดตอนนี้ เราจะเสนอขายในราคาที่ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครได้ แต่สิ่งที่ตรงนี้ เอฟ ซี ของอันทุกท่านจะได้ไป ราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งตัวนี้จอง สามร้อย ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า รับเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน น้ำมันเต็มถังขับฟรีอีก เก้าสิบ วันยังไม่หมดนะฮะ จบกันด้วยคันนี้อีกคันหนึ่ง สีฟ้าเหมือนทะเลอันดามัน สวยสดงดงามเหมือนกับผู้หญิงใจกว้าง ตัวนี้น่าสนใจมากเป็นสีที่หายาก และเป็นเจนสีที่เราไม่ค่อยได้เจอกันในท้องถนนเยอะมาก มันเป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ และเป็นอีกสีหนึ่งที่หลายคนอาจจะบอกว่าคันนี้โดนใจผมมากๆเลย ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ รถปี สองพันสิบเก้า เดิมๆ แห้งๆ เหมือนออกห้างป้ายแดงอีกคันหนึ่ง ไม่เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้น เป็นตัวรองท็อปนะฮะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี ล้อกระทะแปะยาง Bridgestone ปี สองพั พันยี่สิบ ดอกเต็มๆใช้งานกันยาวๆ และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเหมือนกันอัตราการกินน้ำมันถือว่าไม่ได้เยอะมาก สี่จุดสี่ ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝาท้ายครับ เดิมๆมันจะเป็นในตัวลักษณะแบบนี้ ไฟเบรกตรงที่สามอยู่ตรงหัวเก๋ง ไฟเบรกสำหรับตัวโคมไฟท้ายก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี โลโก้โลโก้ทุกอย่างคือครบทั้งหมด ถือว่าในเรื่องตัวออปชั่นไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ แล้วก็สำหรับสีที่อยู่ตรงตัวเสาค้ำท้าย ตรงนี้คือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งในการเลือกซื้อ Mitsubishi Mirage เพราะว่ารถต้องสวยรถต้องเดิม และก็ต้องไม่มีรอยขยับ และต้องไม่มีการชนหนักมาถึงจะสามารถซื้อได้ ใครที่ยังไม่มั่นใจลองดูในคลิปนี้ก่อน อันเอา Mirage ฟ้าตัวนี้มาให้ เอฟ ซี ได้เลือก เพราะว่ามันเป็นตัวรถ Ecocar ที่ผ่อนไม่เกิน หกพัน บาท และได้รถปี สองพันสิบแปด ภายในสวยๆเลยนะฮะ เดิมๆสะอาดแห้งๆ ไม่มีกลิ่นขี้หนู ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นอับ ตัวนี้คือรถกลิ่นป้ายแดงแบบชัดๆ สวยๆเลยฮะ คันนี้สีฟ้านะครับ เหมือนอย่างที่เราได้มีการบอกไปใน สอง คันก่อนหน้านี้สำหรับตัวนี้ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดสอง GLS Auto ซี วี ที ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน ไม่เกิน หกพัน นะฮะ เอฟ ซี ของอันทุกท่านนะครับ กับคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ จะได้ตัวรถปีใหม่ และได้ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น สาม คันนี้ครับ คันไหนที่อยู่ในใจ เอฟ ซี คันไหนที่อยู่ในใจเพื่อนๆ คันไหนที่อยู่ในใจพี่ๆ รีบติดต่อมาก่อน สามสิบ มิถุนายนนี้ เอาไปก่อนเลยเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน เอาน้ำมันไปเต็มถัง เอาขับฟรีเก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แอดไลน์มา สาม คันสุดท้ายในเดือนนี้ เท่านั้น